แล้วก็สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วครับ ผมเองเนี่ยได้มีโอกาส มีส่วนร่วมในโครงการนี้ในการที่รับถ่ายทอดสารจากท่านรัฐมนตรีนะครับเรื่องของความคาดหวัง ว่าต้องการเห็นอะไร
ค่ะพี่
ในส่วนนี้นะครับ โดยสรุปที่ผมได้นำหารือกับทางท่านผู้บริหาร
อืม
ทีมงานของทปอ.ดร.สุชัชวี จันเพ็ญรัตน์และทีมอื่นที่ร่วมกันพัฒนา
อ่า
เรื่องนี้นะครับก็ความจริงการได้มาซึ่งหลักสูตร
อ่า
WINS ได้ผ่านการระดมสมองมาเป็นอย่างหนักมาก
อืม เออ
หลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วความจริงรัฐมนตรีไม่ต้องห่วงอะไรนะครับเพราะว่า
อืมอ่าฮะ
มือโปรที่ดูแลเรื่องหลักสูตรสำคัญทั้งหลายแหล่ในประเทศไทย
ค่ะ
ได้มาดูแลหลักสูตรนี้เรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ครับเพราะว่าการจัด หลักสูตรสำหรับผู้บริหารหลักสูตรสำคัญใหญ่ๆเนี่ย
อืมค่ะ
จริงๆแล้วก็ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัย
ค่ะได้
แล้วก็มหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือข่ายทั้งหมดนะครับมหาวิทยาลัยต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ในกระทรวงอว.เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า อืม
ตามที่ผมได้นำ
โอ้ย
ข้อความของท่านรัฐมนตรีนะครับได้มอบไปแล้วเรื่อง
อืม ได้ได้อือฮะ
ว่าเราคาดหวังอย่างไร
มีเวลาไม่มีพี่เราค่อย
กับ การพัฒนา
ถ้าเกิดว่าต้องไปประชุมผู้บริหารตอนเช้าค่ะของครบ
นี้นะครับทำไม ถึงมาเป็นหลักสูตรนี้ขึ้นมาครับ ประการแรกเลยเนี่ยทางกระทรวง
หนึ่งว่าง 8 โมงถึง 5 โมงแล้วก็กลับมา
หวังว่าเมื่อเกิดกระทรวงใหม่เกิดขึ้นแล้วกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
อาทิตย์ไหนมี อาทิตย์ไหนมีเขาเรียกอะไรนะ
นะครับที่อย่างน้อยเนี่ยมาจาก 3ส่วนหลักๆเป็น1 บวก1 บวก1นะครับ
อาทิตย์ไหนมีวาระหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องประชุม หมายถึงว่าถ้าเกิดเราอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนี่ย
กระทรวงนี้ไม่น่าห่วงนะครับ ส่วนใดไม่ว่าจะเป็นส่วนอุดมศึกษาก็ทำได้ดีอยู่แล้ววิจัยและนวัตกรรมก็ทำได้ดีอยู่แล้วเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็ทำได้ดีอยู่แล้วแต่โจทย์ที่เป็นเรื่องท้าทายมากคือทำยังไงที่จะเอา1บวก1บวก1แล้วให้ได้เกิน10อะครับ ซึ่งมีโอกาสสูงมากดังนั้นโจทย์หลักก็คือว่า บวกกันแล้วเนี่ยไม่เป็น3มันจะต้องเป็นสัก10เนี่ย ซึ่งการดำเนินการอย่างนั้นต้องทำที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงคือต้องมี synergy อย่างมากนะครับมีการสนธิกำลังนะครับซึ่งการสนธิกำลังนี้เนี่ยจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อ มีความเข้าใจมีความรู้ซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นเนี่ยหลักสูตร WINS เนี่ยจึงมีทิศทางแล้วก็มีการกำหนดว่าต้องการที่จะทำให้ทุกๆส่วนขององค์กรนะครับเมื่อรวมกันแล้วนะครับเรามีหน่วยงานระดับกรมเนี่ยเกือบ200หน่วยงานนะครับซึ่งถือว่าใหญ่มาก ทำยังไงที่จะเข้าใจกัน อย่างน้อยที่สุดผู้ปฏิบัติงาน ในทุกๆระดับเข้าใจกัน ผู้บริหารก็ต้องเข้าใจกันนะครับรู้จักกัน รู้ว่าจะดำเนินการอย่างไรมีอะไรจะต้องพูดคุยยังไงบ้าง นอกจากนี้ไปแล้วเนี่ยยังต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ซึ่งกันและกันนะครับถึงผมเองเนี่ยมาจากจริงผมก็อยู่ในทั้ง3ส่วนมาก่อนเนี่ย ผมก็ยังเจอตัวย่อใหม่ทุกวันนะครับซึ่งก็ยังต้องมานั่งเรียนรู้ว่าตัวย่อใหม่คืออะไรบ้างหน่วยงานเพราะฉะนั้น หลักสูตร WINS เนี่ยต้องการทำให้เกิดความเข้าใจบทบาทหน้าที่ซึ่งกันและกันนะครับเรื่องที่3ในแง่ของความเข้าใจเนี่ยนอกเหนือจากเข้าใจคนแล้วนะครับเข้าใจบทบาทหน้าที่แล้วเนี่ย มีวัตถุประสงค์ต้องการเข้าใจเรื่องพื้นที่นะครับ กระทรวงอวนี่มีพื้นที่ปฏิบัติงานทั่วประเทศ ในทุกๆจังหวัด และต่อไปเนี่ยคงจะมีในทุกๆอำเภอทุกตำบลด้วยนะครับเราต้องการที่จะให้ผู้บริหาร เข้าใจในระดับพื้นที่ดังนั้น โจทย์ยากมากที่ท่านปลัดสรนิตท่านอธิการสุชัชวีและทีมงานเนี่ยคือทำยังไงให้ได้วัตถุประสงค์ตามนั้น นะครับ นอกนั้นไปแล้วเนี่ยท่านรัฐมนตรียังมีโจทย์เพิ่มขึ้นอีกเยอะ โจทย์ที่2ท่านคือ นอกเหนือจากการที่มาทำความเข้าใจตัวเองแล้วนะครับทำความเข้าใจพื้นที่ทำความเข้าใจบริบทงานแล้วเนี่ย ทำอย่างไรที่เราจะได้ใช้วิธีการนี้ในการให้ ผู้บริหารได้รับข้อมูลและความรู้ใหม่เกิดขึ้น วิธีการใหม่ๆวิธีการบริหารใหม่เพิ่มเติมขึ้นบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป ในเรื่องต่างๆดังนั้นตัวโครงสร้างของหลักสูตรก็จะมีการที่จะมีการบรรยายการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่สำคัญกับผู้บริหารที่เป็นชั้นนำของประเทศหรือของโลกที่เกี่ยวข้องนะครับ และนอกจากนั้นไปแล้วเนี่ย มีคนบอกว่าจริงๆแล้วขอโทษทีผมลืมบอกไปผมจะเป็นนักศึกษาในหลักสูตรนี้ด้วยนะครับท่านรัฐมนตรีสั่งการว่าให้เป็นนักศึกษาด้วยต้องขอสมัครเรียนด้วยนะครับ ผู้ที่เข้ามาในหลักสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงมาก ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในกระทรวงและนอกกระทรวงนะครับ มีหลายท่านบอกว่าไม่ต้องเอาคนนอกมาบรรยายหรอกให้ท่านผลัดกันบรรยายก็หรือนั่งคุยกันก็ถือเป็นการบรรยายแล้วดังนั้นกระบวนการที่เป็นเรื่องของการรับรู้บริบทที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับก็จะ ดำเนินการทั้งในแง่ของการ มีการบรรยายมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลมีการอภิปรายโดยวิทยากรชั้นนำแล้ว ผู้บริหารที่อยู่ในหลักสูตรก็จะได้มีโอกาสในการที่จะ เป็นวิทยากรไปด้วยในตัวซึ่งการแลกเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นบทบาทสำคัญมากนะครับท่านคงไม่ทราบว่าโอกาสน้อยมากนะครับที่จะได้พบกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยทุกๆมหาวิทยาลัย หน่วยงานสำคัญ อธิบดีทั้งภายในกระทรวงและนอกกระทรวงก็จะอยู่ในหลักสูตรนี้นะครับ ข้อที่3ครับที่เป็นสิ่งที่เป็นความคาดหวังนะครับ ก็คือเรื่องของเมื่อ ผู้บริหารระดับสูงต่างๆเหล่านี้พบกันแล้วได้อยู่ร่วมกันได้เข้าสู่หลักสูตรด้วยกันเนี่ย จะทำให้เกิดนวัตกรรมเกิดขึ้นนะครับ มีท่านรัฐมนตรีใช้คำว่ารับใช้ประชาชน ดังนั้นนอกจากหลักสูตรที่ว่านี้ ที่เราจะต้อง พูดคุยทำความรู้จัก รับทราบสถานการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยตัวหลักสูตรก็จะมีกิจกรรม ที่จะให้ผู้บริหารต่างๆเหล่านั้นได้เสนอความคิดเห็นและไปพัฒนาประเด็นที่เกี่ยวข้อง ครับก็แปลว่า จะต้องมีข้อเสนอเกิดขึ้นจะทำยังไง ท่านมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ในการพัฒนาในบางพื้นที่นะครับซึ่งเราจะเรียกว่าลุยไปทั้ง บนบกในน้ำและอื่นๆต่างๆเหล่านี้เมื่อไปแล้วเนี่ยท่านจะเอาความรู้ข้อเสนอแนะ เข้ามาพัฒนาอย่างไรซึ่งเราหวังว่าจะมีข้อเสนอและมีกิจกรรมที่ดีในการพัฒนาครับ ประเด็นที่4นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นนวัตกรรมที่สำคัญมากต้องขอบคุณทางทปอ.ที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาครับ คือนอกเหนือจากการที่เราพัฒนา และ ทำให้เกิดหลักสูตรของผู้บริหารแล้วนะครับหลักสูตรนี้ยังมีองค์ประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ มี นักวิชาการมีอาจารย์มหาวิทยาลัยมี บุคลากรระดับกลาง จะเรียกว่าระดับกลางก็ไม่ค่อยถูกมากนะเพราะท่านก็เป็น high potential ที่ดำเนินการอยู่นะครับมีอาจารย์มหาวิทยาลัยรุ่นใหม่ๆทั้งในส่วนต่างๆเหล่านี้อีก40คน นะครับที่จะเข้ามาอยู่ในหลักสูตรด้วย ตลอดเวลา ดังนั้นในเวลาเดียวกันเนี่ยเราเป็นการสร้างคนรุ่นใหม่และทำให้คนรุ่นใหม่ต่างๆเหล่านั้นซึ่งต่อไปจะเป็นผู้บริหารที่สำคัญของทุกๆจุดในอนาคตเนี่ยได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับผู้บริหาร ระดับสูงนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตร WINS ที่ว่าเนี่ย เป็นหลักสูตรที่น่าตื่นเต้นนะครับเราบอกว่าเรื่องอะไรที่ธรรมดานี่เราจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่ เราจะทำเรื่องที่มี จุดที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือจากโครงสร้างและความต้องการ ที่มีความสำคัญแล้วนะครับเราคงจะได้เห็นทั้งกลไกและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นทั้งในแง่ของ นวัตกรรมทางด้านหลักสูตรนวัตกรรมทางด้านการบริหารและอื่นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ เพื่อให้รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรนี้จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมจะขออนุญาต เชิญท่านรองศาสตราจารย์สอนฤทธิ์สิทธิธรรมนะครับอดีตปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับซึ่งท่านจะทำหน้าที่เป็นประธานผู้บริหาร หลักสูตร WINS เนี่ยท่านให้รายละเอียด ของหลักสูตรนี้ครับขอบคุณครับ